ก็บอกเห็นไอ้ชุดเหลืองมันโหดมากเดี๋ยวมันตามมาทันน่ะ
โอ้ยมีท่านอยู่ไม่เป็นไรหรอกพักก่อนได้ไหมโอ้
แล้วทำไมพักทำไมเนี่ย
ยหญิงไปไม่ไหวหญิงปวดท้อง
ฮะ
โอ้ย
ปวดท้อง
โอ้ย
โถ่เอ้ยก็บอกกี่ครั้งอยู่แล้วว่าไอ้ตอนเล่นลิเกเนี่ยนะ
โอ้ ย
มาถึงเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกินอะไรแหมเพราะเขาเลี้ยงดีหน่อยไม่ได้กินไม่หยุดพอตอนเล่นมันก็ปวดแล้วทำไงทีเนี้ย
มันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะสิงห์ลา
ปวดยังไงอ่ะ
โอ้ยมันปวดแบบบอกไม่ถูกนะ
เอ้า
โอ้ย
ตัวเองปวดเองแล้วบอกไม่ถูกแล้วใครเขาจะไปรู้ด้วยล่ะ
โอ้ย สิงห์ลาช่วยหญิงด้วย
อ๋อ องค์หญิงเนี่ยท้องมานะประมาณ 8-9 เดือนนะหรือว่าจะปวดแบบจะคลอดลูกองค์หญิงมันปวดแบบต่ำลงต่ำลงไหม
จ้า ใช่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 
แบบทวงทวงอะทวงทวงอะ
ใช่เลยนะสิงห์ลา
เอ้ยจะคลอดลูกปะเนี่ย
โอ้ย หญิงจะคลอดลูกเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้ยใช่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 
เคยคลอดลูกไหม
ไม่เคย โอ้
ขอเดชะแล้วไอ้ประกิตลูกใคร
ย โอ้ย โอ้ยรู้จักด้วย โอ้ย
ลูกใครประกิตเนี่ย
เออนั่นแหละใช่
ตบไม้ตบมือ ดูที่แม่ดูไอตอนทำนะ
โอ้ ย
ไม่ให้ฉันช่วยหรอกไอตอนจะคลอดมาให้ฉันช่วยแม้ถ้าให้ฉันช่วยตอนทำนี่ฉันจะทำให้เต็มที่อะ เอางี้เดี๋ยวจะช่วยแป๊บนึงรอก่อนจะคลอดลูกใช่ไหมล่ะ
โอ้ ยช่วยฉันด้วย
เอาแล้วรอแป๊บนึงอะ
เอ้าแต่สิงห์ลาแล้วจะให้หญิงลอยอะไรอีกเนี่ย
รอไปก่อนแป๊บนึง
มัน ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้
ทนก่อนเนี่ยไม่ไหวก็ทนเอานี่มาแล้วเอาเลย
ย โอ้ยนะสิงห์ลานี่
เอามา
จะทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะผูกคอตายหนีฉันใช่ไหม
โอ้ย
ฮะ
สู้มาจนจะรอดแล้วใครก็จะมาผูกคอตายหนี
ก็เนี่ย
ที่ทำแบบเนี้ย
โอ้ย
ทำแบบไอ้เต่าว่ะ
โอ้ มันทำอะไรอ่ะ
คือว่าที่นี่มันไม่มีขื่อไม่มีแปรใช่ไหม
เจ้า
กระหม่อมเลยจะมาเป็นขื่อมาเป็นแปรให้โดยการให้องค์หญิงจับผ้าผืนนี้แล้วก็ดึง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 เดี๋ยวเด็กก็ออกเองแหละ
โอ้ เออ โอ้พอดึงปุ๊บแล้วก็ออกเลยใช่ไหม
ใช่
งั้นหญิงดึงเลยนะ
ดึง ดึงไปเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ไม่เห็นออกเลยนะสิงห์ลา
แล้วจะดึงอะไรจริงจังอะไรแล้วคอเขาหักไปทำไง
เอ้าก็มันต้องเล่นลิเกนี่
มันก็จริงจังไหมลิเกอะ
แหม แค่นี้ทำเป็นทนไม่ไหวแหมคุณแม่เจ้าขายังว่าสิพระเอกน้องเอสเดี๋ยวนี้ตกเป็นข่าวนี่เนาะกำลังดังออกรถเบนซ์ป้ายแดงเลยนะแม่ขับล่อนเช้าล่อนเย็นเลยบ้านช่องไม่กลับทำไมเรี่ยวแรงไม่มีเลยไงฮะ
ทำไมล่ะมึงหึงกูไหมล่ะ
โอ้ยแหมดูดิ
ผมก็ไปทำงานกันดิครับ
อันนี้หน้าอิ่มเลยนะเนี่ย
มันบวมอยู่ไปฉีดมา เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ ย
ไม่เอาแล้วแบบนี้ไม่ได้หรอกแบบนี้คอหักก่อน
อมลูกอมไปเปล่าเนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วเด็กเนี่ยเอาจริงๆ
เจอ
มันไม่ได้ออกยากออกเย็นหรอก
โอ้ย เจอ
ลองถามเด็กด้วยว่าเด็กจะออกไหมเดี๋ยวถ้าไม่ออกนะเดี๋ยวจะเอาเข้าให้
โอ้ ย
เฮ้ย
เอาผ้าเข้าไปเก็บให้เข้าใจไหม
ช่วยหญิงก่อนนะมันไม่ออกเนี่ย
ร้องก่อนร้องก่อนลิเกต้องร้องก่อน
แล้วมันร้องยังไงอะจ๊ะ
แต่ร้องก่อนคลอดลูกก็ไม่เคยร้องไงล่ะ
ก็บอกแล้วว่ามันไม่เคย
ไม่เคยหยุดหรือเปล่าหรือไง
ฮะ ไม่เคยแหมไม่ใช่ตัวเองนะ
ธรรมชาติอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
ฟั งร้องก่อนร้องแบบนี้เดี๋ยวเด็กออกถ้าร้องแบบนี้เด็กออกแน่นอน
จ้า จ้า
ฟังนะ
จ้า
ว่าปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังเห็นที่ต้องตายแน่ๆ
ร้องปุ๊บออกเลยนะ
โอ้โหสบายเลย เอาร้อง
ว่าปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังนี้ต้องตายแน่
โอ้โห
โอ้ย ร้องงี้ตายซะอย่าอยู่เลย
โอ้ยไม่ออกอ่ะ
มันคนละครูกันนะเอาครูใครครูมันเลยร้องไป
มาขอ โอ้ ย ว่าเจ็บอะไร ไหนเล่าก็คงไม่เท่า เจ็บท้องแม่ควรคร่ำรำร้องให้ลูกในท้องคลอดง่ายแม่รักลูกแท้จริงไม่ว่าเป็นหญิง
อ่ะ
หรือชา
ดึงเลย
ย
ดึงเลยดึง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  ดึงดึงดึง
นี่ครับสิงห์ดาราได้ยินแต่เสียงเด็กยังไม่เห็นตัวเด็กเลยเด็กอยู่ตรงไหน
สงสัยคลอดแล้ว
หญิงคลอดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว ไอ้สิงห์ลาเดียว นี่ขามีอยู่แค่เนี้ย
อะไรทำไมอีกอะ
ทำอะไรเนี่ย
มาหาเด็กอะ
หาเด็กแล้วมาหาอะไรตรงนี้
เอ้าแล้วเด็กมันออกตรงไหนอะ ก็ใจก็ต้องหาตรงนี้
บอกสิบอกสิ
ไหนว่าเด็ก
อยู่หลบให้
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เด็กเป็นงี้เหรอ
โอ้ย
โอ้ถุงมือเก่ามากเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว เอามาดีๆสิ
โอ้โหเดี๋ยว
ปลอดภัยแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วเจ้าสิงหลาไอ้คนใจร้ายใจดำนี่แกจะฆ่าลูกฉันใช่ไหมเนี่ย
ตัดสายสะดือ
อ๋อ เจ้าสิงหลา หญิงขอบใจมากนะที่ช่วยเหลือเอาไว้หากแม้ว่าตอนนี้หญิงจะพาลูกไปด้วยก็คงจะไปไม่รอดแน่ๆถ้าอย่างนั้นหญิงฝ่ายท่านดูแลลูกทำมาลงวงนี้ให้ลูกของหญิงใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลา
พุทธค่ะ รับได้เก้า
หากแม้ว่าหญิงมาเจอลูกจะได้จำได้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของหญิง
โอ้หญิงไปอย่ากลับมาที่นี่อีก
อ้า
ไปให้ไกลสุดจะกลับมา
วเฮ้ย